อ่ะมาดูว่ามีรายการไหนที่ยังไม่ได้ปิดบ้างนะท่านผู้ชมนี่ เป็นพระปิดตาไม้แกะนะครับ นี่ครับ เป็นไม้แน่นอนครับแบบนี้นะคลาสสิกดีครับ นี่ครับเฉพาะไม้ที่นำมาแกะนี่ก็ผมว่าเป็นไม้มงคลแหละแบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับ แกะแกะถือว่าได้สมส่วนดีนะสังเกตจากนิ้วมือผมนะครับนี่ นะครับสังเกตจากนิ้วมือผม นะครับปิดหูปิดตานะครับไม่ให้เราไปเจอสิ่งไม่ดีปิดหูปิดตาไม่ให้เราอ่าพูดง่ายๆว่าไปเจอสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นะครับหรือว่าก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่ปิดหูปิดตานะครับ ไม่ให้สิ่งไม่ดีมาเจอเรานะครับนี่ ครับวัดดวงอย่างอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นเครื่องรางวัดดวงถ้าเป็นเหรียญผมรับผิดชอบให้นะครับอ่ะเหมือนเดิมนะครับใครมาเช่าเนี่ย อ่ะส่วนรายการนี้ ขาวโบ๊ะเลยท่านผู้ชมนะครับเลี่ยมเก่าๆครับท่านผู้ชมนี่ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับนี่ครับเป็นพระพุทธห้าชั้น สองสี่น่าจะห้าชั้นนะท่านผู้ชมนะเป็นพระพุทธนะครับนี่ เนี่ยขาวโบ๊ะเลยนะนี่นี่เห็นไหมครับ นี่แบบนี้ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนเหมือนกันท่านผู้ชมนี่ ด้านหลังนี่น่าจะมีรอยจานลางๆนะครับนี่ นี่ครับแบบนี้นะผิวลักษณะหิ่งๆ อ่านะครับสวยงามสวยงามเอามาดูอีกรายการหนึ่ง อ่าวัดดวงนี่จิ๋วนี่ผมชอบชอบมากเลยนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้ธรรมชาติดีเหลือเกินนะครับแบบนี้ นะครับจิ๋วแต่แจ๋วสังเกตจากนิ้วมือนะครับด้านหลังมาดู ครับด้านหลังอึ๊บนี่เห็นไหมครับ นี่ครับวัสดุที่มามาแกะไม่ต้องพูดถึงท่านผู้ชมนะครับนี่ครับโอเคไหมครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับกราบสวัสดีครับ